สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซาพาซิงยูฮู มาชมไฮไลท์ในแต่ละวันกันนะคะเพื่อนๆ นับจากการระบาดของโควิด ปีนี้เป็นครั้งแรกที่มีนักกีฬาแบดมินตันไทยมาแข่งที่สนาม Saarbrücken มากหน้าหลายตานะคะ ดังนั้นป้าไม่พลาดโอกาสที่จะติดตามค่ะ ป้ากระซิบบอกเบาๆเลยนะคะ ป้าเชียร์เฉพาะนักกีฬาไทย แมตช์อื่นไม่ค่อยได้ชมค่ะ <laughs>
สนุกไหม
โอ้ย
Bert van Hogendijk, Service Judge Fred van den Hoek.
อ๋อ อืม
Nur irgendwie, ne? Die anderen vier sechs sieben. Ist ja schon da.
Komm, komm. ไป สูงสูง
Ja.
โอ้ ชุดสวย
Fifteen, thirteen.
ไทยแลนด์ สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ สู้สู้
Nggak bisa ngebalesin fans-nya.
สู้ อย่าได้ โย
Tenang.
โย ขอบคุณน้องๆนักกีฬาทุกคนที่ทำเต็มที่เพื่อประเทศชาตินะคะ ขอบคุณที่มาแข่งที่นี่ให้ป้าได้เชียร์นะคะ ขอให้น้องๆเดินทางไปสู่ความฝันได้อย่างงดงามนะคะ และที่สำคัญประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ต้องการค่ะ สู้ๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซาพาซิง ยูฮู